สวัสดีค่ะพี่น้อง แม่สมสิพาพี่น้องมาตัดหัวเซลารีนำกันเนาะค่ะ หัวเซลารี เจ้าของสวนให้แม่สมมาตัดไป ตลาดค่ะ แต่ส่วนมากลุงเราก็ เอาส่งร้านอาหารหมดค่ะ ส่งร้านอาหารเพิ่นเหมา กิโลละห้ายูโรเนาะค่ะ เออแต่ว่า ไอเอาไปถ้าเอาไปขายตลาดกิโลละหก ยูโรเจ็ดยูโรค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ลุงเราบ่เอาไปหลายดอกเราเอาไปให้เอาตัดแค่เจ็ดหัวค่ะ นี่เนาะค่ะ เซลารีจะมีสองชนิดเนาะค่ะ ชนิดกินใบกับกินหัว อันนี้เป็นชนิดกินหัวเนาะค่ะ เอาหัวไปใส่ซุปแหมต้มซุปแหมพี่น้องซุปฝรั่ง แต่ว่าอันใบมันก็กินได้ค่ะ หัวก็กินได้ใบก็กินได้ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าบ้านเฮาเวลาเฮาใส่ซุป ก็ใส่หัวไชเท้าเนาะพี่น้องเนาะ ฝรั่งเขาใส่หัวเซลารีนี่แหละค่ะ หัวเซลารี หอมค่ะพี่น้อง เอาไปใส่ซุปจะหอม ต้องปาดออกดีๆค่ะฮากนี่ปาดออกเมิด ปาดฮากออกเมิด นี่ แล้วก็เอาไปล่าง เอาไปล่างเอาแปรงขัดดีๆพวกนี้พี่น้อง ใบมันก็เอาไปส่งตลาดก็ยังยัง จงใบไว้พร้อมค่ะ เรียกเอาแต่หัวใหญ่ๆ เจ็ดหัว อื้อตัดยากอยู่พี่น้อง โอ้ยมดก็มี โอ้ยมดมดมด หัวนี่มีมดแม่สมสิบ่ตัดดีปานใดดอก เดี๋ยวจังให้มดออกก่อน นี่เนาะค่ะ บรรยากาศให้เบิ่ง สวนเซลารีค่ะ เซลารีทั้งหมดนะคะนี่ โอเคนะคะเพื่อนๆเซลารี เดี๋ยวจังใดโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ